วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จังหวัดเชียงใหม่ ทรงออกหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว และหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ โอกาสนี้ทรงเยี่ยมทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่และโรงพยาบาลนครพิงค์ที่ร่วมกันออกหน่วยแพทย์พอสวให้บริการตรวจโรคทั่วไปและให้คำปรึกษาด้านสุขภาพแก่ประชาชนในพื้นที่โดยมีประชาชนเข้ารับบริการรวม ห้าสิบเจ็ด คน ปัญหาสุขภาพที่พบส่วนใหญ่คือระบบกล้ามเนื้อ ระบบหัวใจและหลอดเลือด และระบบทางเดินหายใจ จากนั้นทอดพระเนตรการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอย่างถูกวิธีแก่ประชาชนเจ้าของสัตว์เลี้ยงและอาสาปศุสัตว์เพื่อนำความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าไปถ่ายทอดสู่ชุมชนต่อไปซึ่งจะช่วยให้การเฝ้าระวังป้องกันควบคุมและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าเกิดความยั่งยืน จากนั้นทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขของประชาชนจำนวนสามตัวพร้อมพระราชทานป้ายห้อยคอสุนัขในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเป็นที่ระลึก โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายสัตวแพทย์อนุสรณ์หอมขจรปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่เฝ้ารับพระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวนห้าร้อยโดสเพื่อนำไปสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่สัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัด และต่อมาทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขรวม สิบสาม ตัว โดยในจำนวนนี้มี สอง ตัวป่วยด้วยอาการมดลูกอักเสบ จึงมีพระวินิจฉัยร่วมกับทีมสัตวแพทย์เพื่อทำการผ่าตัดรักษาอาการเจ็บป่วยให้กับสุนัข ทั้งนี้ปัญหามดลูกอักเสบพบได้หลายสาเหตุ ซึ่งการทำหมันถือเป็นการป้องกันที่ดีและปลอดภัยที่สุดในปัจจุบัน ซึ่งหากเจ้าของสัตว์เลี้ยงไม่ประสงค์ที่จะมีการขยายพันธุ์สัตว์เลี้ยงมากจนเกินความดูแล ควรทำหมันเมื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ตั้งแต่สัตว์มีอายุ หกถึงแปด เดือนขึ้นไป นอกจากนี้การผ่าตัดทำหมันถือเป็นการคุมกำเนิดสัตว์เลี้ยงที่ปลอดภัยและช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งต่างๆได้ดีที่สุดรวมถึงเป็นการควบคุมประชากรสุนัขไม่ให้เกิดพาหะนำโรคพิษสุนัขบ้าจากสัตว์สู่คนได้ สำหรับวันนี้มีประชาชนนำสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน แปดสิบเจ็ด ตัวและรับบริการผ่าตัดทำหมันรวม หนึ่งร้อยเก้า ตัวแบ่งเป็นสุนัข ยี่สิบเอ็ด ตัวและแมว แปดสิบแปด ตัว สำหรับจังหวัดเชียงใหม่ขณะนี้มีการขับเคลื่อนโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานอย่างต่อเนื่องปัจจุบันอำเภอสันกำแพงได้รับการประกาศให้เป็นพื้นที่ผ่านเกณฑ์การประเมินพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าระดับอำเภอแห่งแรกของประเทศโดยเป็นต้นแบบของการบูรณาการร่วมกันระหว่างสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่กับหน่วยงานต่างๆได้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.
ขับเคลื่อนผลักดันการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอย่างจริงจัง จนเป็นพื้นที่ปลอดภัยได้สำเร็จ ก่อนเสด็จกลับ พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอสวจังหวัดเชียงใหม่ และสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เฝ้า โอกาสนี้มีพระดำรัสถึงการสร้างความรักความสามัคคี และแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติต่อไป
ถือว่าเป็นการที่พวกเรา ร่วมมือร่วมใจกัน สามัคคีกัน ทำประโยชน์ให้ทั้งคน และสัตว์ การที่เราร่วมใจกันสามัคคีกันนี้ จะเป็นการ ทำให้ ประเทศเรา เจริญขึ้นเจริญขึ้น ที่พี่พูดอย่างนี้เพราะว่าขอฝากความหวังไว้กับน้องๆที่ยังอายุน้อยๆอยู่ คือพี่ดูทีวี โดยเฉพาะรอบข่าว ก็มีแต่ ข่าวน่าเศร้า เรื่องยาบ้า ยาเสพติด พอคนเสพเข้าไปแล้ว ก็หมดสติไม่มีสติ ไล่ฆ่าพ่อแม่พี่น้องลูกญาติตุติโกโหติกา พี่ก็เชื่อว่า พวกเรา ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะ พวกเราจะรักกัน สามัคคีกัน ช่วยกันแก้ปัญหา อย่างพวกเราอยู่จังหวัดนี้อยู่จังหวัดเชียงใหม่ ก็พยายามแก้ไขปัญหา ในชุมชนของตนเอง และถ้าทุกคนช่วยกัน คนละนิดคนละหน่อย คนละไม้คนละมือ พี่ก็แน่ใจว่า ประเทศไทยเรา จะสามารถเจริญขึ้น เรื่อยๆ แล้วปัญหาต่างๆ ก็จะ หมดไป
จากนั้นทรงนำสมาชิกพอสวร่วมขับร้องบทเพลงรักกันไว้เถิด เพื่อแสดงความรักความสามัคคีของคนในชาติเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
กันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน ทะเลแสนงาม ในนามีปลา พืชพันธุ์พืชตาตา ให้นารวมทองสวัย สินทรัพย์มีเกลื่อนตน บรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงร่วมใจรักษาให้มั่น